พี่คนนี้เอ้ยเอ้ยออสโฟเอส วันนี้วันนี้คนคิดเต้นอย่างนี้มาไหม
ไม่ได้มาไม่ได้มา
โอ้โหเสียดาย
ไหนๆก็มาถึงที่แล้วเนี่ย โชว์ให้พวกเราฟังสักเพลงหนึ่งนะคะ
ถ้าน้องขออย่างนี้นะ คงต้องจัดให้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงคนสวยหน่อย ว้าวอย่างนี้ก็ต้อง เต้นหน่อยแล้ว สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย น่ารักงามนักแม่เอ๋ยโปรดเผยยิ้มมาให้หน่อย ยิ้มลิ้มถึงข้าวปานว่า เธอเป็นนางฟ้าประจำซอยหน้าเขาเคลียร์ข้างแม่คุณ ตักอุ่นอุ่นหน้าหนุนสำออยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่ชมนะฮะเออเอาเป็นว่าวันนี้ผมคงต้องขอตัวก่อนเฮ้ยนานๆเจอกันเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปเลี้ยง เออไปเลี้ยงกันแน่
เฮ้ยฉันขอไปด้วย
ฮะ
ขอไปด้วย
เอ้ยไม่เกี่ยวมันเรื่องของสามเก่าเขา ไม่เอา
จำเอาไว้เลย คนอยากให้พี่ยักษ์ไม่เคยง้อใครอยู่แล้ว